เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม My Hero Academia The Strongest นะครับผมวันนี้ก็ตามที่สัญญาไว้นะว่าเดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูกันนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็มีตั๋วอยู่ ยี่สิบ ใบนะครับแล้วก็ มีให้สุ่มเป็น support card นะครับเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่าว่าจะได้ใบอะไรบ้างครับนี่เริ่มปุ๊บไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับสุ่มก่อนแล้วครับเปิดก่อนได้เปรียบนะ อ่าเขาก็ทำให้การละเซ็นลายเซ็นนิดนึงนะครับก็เซ็นเป็นชื่อช่องเหมือนเดิมนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวเดี๋ยวโอ้โหเขียนชื่อช่องตัวเองผิดด้วยนะ <laughs> ฟอยมอเอาโอเค อย่างนี้เลยแล้วกันเปี้ยงตัวอะไรครับโอ้โห Heavy Strike นะครับสี่ดาวอันนี้เป็นการ support นะครับเอาไว้ใส่ตัวละครของเรานั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยการ์ดผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะอ่ะเดี๋ยวให้เขาพาไปทดลองใส่ก่อนนะครับปึ๊บโอเคใส่ฮีโร่นะครับมันก็เป็นเหมือนการ์ดสนับสนุนอะไรพวกนี้นะครับการ support เนี่ยเนี่ยนะครับหลักการของมันก็คือเวลากดปุ๊บเลื่อนขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัวช่วยนะครับเหมือนที่ใครเคยเล่นในพวกเกมคอมหรือในเพย์อะไรพวกนี้ที่เป็นพวกนารูโตะชิบูเดนอะไรพวกนั้นนะครับ ที่มันจะมีเวลาเราคลิกตัว support ปุ๊บมันจะพุ่งเข้ามาช่วยตีนะครับก็ประมาณนั้นโดยยิ่งเราได้การ์ดดีๆหรือว่าดาวเยอะๆเนี่ยก็จะยิ่งดีกับตัวเรามากๆนะครับอ่ะกลับเข้ามาที่เรื่องสุ่มกันสักนิดนึงนะครับวันนี้เราจะมาทำการสุ่มกันดีกว่าเพราะว่าผมมีตัวหลักอยู่แค่สามตัวเท่านั้นเองนะฮะตอนนี้คือตัวแจกนั่นแหละ <laughs> โดยตอนนี้เนี่ยมันจะมีตัวให้สุ่มอยู่ทั้งหมดสองตู้ก็คือตู้ basic และตู้ special นะฮะตู้ special เนี่ยก็จะเป็นบาคุโกนะครับนี่เป็นร่างนี้นะครับอ่ะลองกดดูซะหน่อยปึ๊บปึ๊บ นี่โอ้โหเท่ไม่เบานะครับ skill ตัวนี้ตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นตัวระดับ rank ที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ไม่ถือว่าสูงสุดนะครับก็ไม่แนะนำให้สุ่มตู้นี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าจะสุ่มนะครับแนะนำให้มาสุ่มเป็นตู้นี้นะครับจะดีกว่านะนี่นี่นะครับตู้คลาส A นะครับหรือว่านักเรียน ยู เอ ห้องหนึ่งนะครับจะดีกว่านะเพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวที่แนะนำนะครับใน patch นี้เนี่ยผมก็แนะนำให้เป็นตัวอีกานะครับกับตัวกบแต่ว่าตัวกบเนี่ยมันก็มีแจกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหวังมากพวกตัวระดับ A และระดับ B นะครับแทบไม่ต้องหวังเลยก็คือตัว S เนี่ยตัวอีกากับตัวบาคุโกเนี่ยแนะนำเลยนะครับหรือว่าโทโดโรกิก็ได้นะก็พอได้นะครับโทโดโรกิกับโมโมนะครับโมโมก็คือตัวที่ มันสามารถเสกของออกมาได้จากไขมันของตัวมันเองนะครับแต่ว่า rate drop ของตัวระดับ S เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่างจาก A และ B อยู่ที่ สาม และ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไอตู้ special นะครับอ่ะดู rate drop กันนิดนึงนะฮะ rate drop เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเหมือนแบบว่าถ้าเกิดเราได้ตัวระดับ S เนี่ยก็จะเป็นบาคุโกตัวเดียวเลยไม่ต้องมานั่งสุ่มตัวระดับ S ตัวอื่นอีกเหมือนอันนี้นะครับอันนี้ก็คือมันจะสุ่มให้เราเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะสุ่มให้เราทั้งสี่ตัวแต่ถ้าตู้ special เนี่ยคือถ้าเราสุ่มออก rate S นะครับเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะได้ตัวนั้นเลยนะครับไม่ต้องมาสุ่มไอ้สี่ตัวนี้นะครับแต่แนะนำสุ่มเริ่มต้นนะครับให้สุ่มเป็นตู้นี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ รี ไอ ดี นะครับให้ได้ตัวเทพนะครับสำหรับคนที่ไม่พอใจในตัวเองนะครับเนี่ยสมมุติได้สี่ตัวนี้นะครับตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แต่ถ้าให้แนะนำคือบาคุโกกับอีกานะฮะเพราะว่าตัวกบเนี่ยก็ถือว่าเป็น rank สูงมากๆนะระดับ A เพราะมันสามารถเลื่อนระดับขึ้นเทียบเท่าพวกระดับ S และ เอส เอส ได้นะครับเพราะฉะนั้นได้ตัวระดับ A ไม่ต้องเสียใจนะครับมันเป็นตัวโหดอีกหนึ่งตัวเลยสามารถเอาไปอัพได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันดีกว่าตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่สิบเก้าใบนะครับพูดพร่ำทำเพลงกันไปเยอะแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe กันด้วยนะครับคิดว่าเกลือพิมพ์เลขศูนย์คิดว่าเทพพิมพ์เลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูว่ายี่สิบใบของผมเนี่ยจะได้โตโหดบ้างหรือเปล่านะ <laughs> สาม สอง หนึ่งกดเลยครับผมมาครับสิบใบแรกตัวดีๆมันต้องออกบ้างแล้วแหละ ลองพิมพ์คำว่าเกลือดีกว่านี่อะ ดูดิคำว่าเกลือเผื่อแบบว่าแก้เคล็ดไงเผื่อมันจะได้แบบพวกตัวดีๆนะครับปล่อยแล้วครับมาครับจังหวะนี้ ต้องออกแล้วเฮ้ยเฮ้ยพระเจ้า ตัวแรกได้ S เลย โอ้โห <laughs> เฮ้ยอะไรจะดวงดีขนาดนี้เห็นไหมผมบอกแล้วนะไม่จำเป็นต้องไปสุ่มไอ้ตู้ special นะครับสุ่มตู้นี้ก็พอนะครับเฮ้ย ดวงดีเกินไปนะครับทุกคนคิดดูดิโอ้โหนี่แบบสุ่มแบบไม่คาดหวังนะครับกะจะแบบจะไม่รีด้วยนะครับสำหรับรหัสนี้นะเพราะผมได้บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วแล้วนะว่าสุ่มได้ตัวไหนก็เล่นตัวนั้นไปเลยครับดันดวงดีนะครับออก S มาก่อนเลยนะเออแจ๋วครับอย่างนี้ออกมาสองตัวที่ผมยิ้มแก้มปริเลยนะส่วนคิริชิมะนี่ก็เป็นตัวแจกนะครับผมได้มาแล้วนะ ตัวต่อไปอ่ะตัวระดับ A นะครับโอจิโร่ก็ใช้หางในการต่อสู้นะครับสำหรับตัวนี้ ไปครับตัวต่อไปอ่ะเรียบร้อยครับก็ได้มาทั้งสิ้นสามตัวนะครับคิริชิมะเนี่ยเป็นตัวซ้ำมันก็จะแถมเศษไว้ให้เราใช้อัพตัวละครต่างๆนะครับกบนี่ก็ดีนะ สามารถใช้นู่นใช้นี่ได้สบายเลยนะครับแต่ที่ดีที่สุดเลยคือออกกรอบส้มมาตัวแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะสุ่มให้หมดยี่สิบใบนะครับจะไม่เก็บเอาไว้นะเดี๋ยวกิจกรรมหน้าเนี่ยค่อยว่ากันใหม่นะครับแต่กิจกรรมนี้ไม่ได้ครับราชาเกลือมาทั้งทีต้องเอาให้สุดนะฮะ <laughs> แจ๋วเลยนะครับอ่ะตอนนี้มีอยู่เก้าใบนะผมจะกดเพิ่มนะครับซื้อเพิ่มอีกหนึ่งใบโอเคเป็นสิบใบนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าใบต่อไปผมจะได้อะไรนะครับสาม สอง หนึ่งกดเลยครับผมไปยัง มาครับต้องออกอีกสักใบนึงแหละถ้าอีกาออกมาอีกหนึ่งใบที่ผมร้องว้าวเลยนะ รอบนี้พิมพ์คำว่าราชาเกลือบ้างดีกว่าปึ๊บ ราชา เกลือ พิมพ์ครับปึ๊บปึ๊บ เปี้ยงปล่อยแล้วครับสาม สอง หนึ่งมาครับทุกคน มาครับเฮ้ยออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว เฮ้ยออกง่ายไปหรือเปล่าหรือเขาแจกครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยใครได้แบบผมคอมเมนต์มาหน่อยนะดูดิได้เศษมาเพิ่มอีกเก้าสิบเศษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมปั้นแบบสบายๆเลยนะสำหรับบาคุโกร่างนี้นะครับถึงแม้มันจะไม่ได้โหดมากมายแต่ถือว่าใน patch นี้หรือใน อี พี นี้เนี่ยถือว่าโหดใช้ได้ระดับต้นๆของ อี พี เลยนะครับ โอ้โหดูดิครับทุกคนอะไรจะโชคดีขนาดนี้นะครับโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับ ถึงก็งงกันเป็นไก่ตาแตกนะครับดูดูเลยครับโอ้โหอย่างเท่อย่างหล่อนะครับอ่ะเดี๋ยว up level กันสักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองเล่นดูสักคร่าวๆดีกว่านะว่าตัวนี้เป็นยังไงโหดบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับบาคุโกร่างนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความโหดของบาคุโกกันสักนิดนึงนะครับว่า skill จะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่เลยครับโอ้โหระเบิดภูเขาบอกกระท่อมสมชื่อนะครับฉายาอย่างนี้ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับโอ้โห ดูครับอย่างเท่นะบาคุโกร่างนี้ โอ้โหถูกใจผมจริงๆนะแล้วแบบโอ้โหไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะออกสองตัวติดอะแต่จริงๆได้อีกาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งก็ดีนะผมว่าเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอ้แต่รอบนี้ถือว่าคุ้มค่ามากแล้วนะครับใครจะไปคิดนะครับ สุ่มยี่สิบทีได้ตัวที่โหดที่สุดใน patch นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัว special ของตู้สุ่มตอนนี้นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะแค่นี้ผมรู้สึกผมอิ่มแล้วนะฮะ <laughs> ส่วนสำหรับใครที่ไม่พอใจนะครับในตัวละครของตัวเองก็กดออกนะครับกดออกจากเกมปุ๊บ แล้วไปที่การตั้งค่านะครับแล้วเลือกตัวแอปพลิเคชันของตัวเกมนะครับเนี่ยครับแล้วทำการกดล้าง cache ล้างข้อมูลนะครับแล้วก็กดเข้าตัวเกมใหม่มันก็จะทำการเปิดโหลดใหม่อีกรอบนึงนะครับแล้วเราก็ทำตามเหมือนตอนแรกที่เราเข้าเกมปกติเลยนะครับมันก็จะเริ่มใหม่หมดเลยนะสำหรับเกมนี้ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนชื่อไฟล์หรืออะไรให้ยุ่งยากนะครับจากที่ผมลองดูนะแต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยมันยังจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับวิธีนี้ถ้าใช้ไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนชื่อไฟล์ดูนะครับ แล้วก็ค่อยล้างข้อมูล อะไรเสร็จปุ๊บเราค่อยเปลี่ยนชื่อไฟล์กลับมานะครับแล้วกดเข้าเกมใหม่ก็จะได้นะวิธีง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับวิธีการรี ไอ ดี นะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ